ปาหมกสิ นั่นมือได้ต่อ
เนี่ยพอปั๊มเข้ามาอย่างนี้แล้วใช่ไหมของกาบูมอนอ่ะเลื่อนลงมาเลย เนี่ยมันมี2อันเนี่ยเห็นไหมเอาอันแรกนี่ กดอันแรกเลย กดอันแรกเลยเนี่ยเราประมาณเขียวๆนี่แหละ แล้วก็กดไปเลย กดปุ๊บ มันก็จะลงมาอยู่ตรงนี้ ที่เหลือก็รอมาให้โหลดนะ เพราะว่าผมโหลดแล้ว พอโหลดเสร็จก็ไปไฟ เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ คลิกขวาแล้วก็มานี้ เพื่อแบ่งไฟล์ พอแบ่งปุ๊บมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่กดเข้าไป กดเข้าไป เดี๋ยวจำไว้นะมันอยู่ตรงนี้นะ ให้คลิกขวารูปที่ดิจิมอน ออกมาอย่างนี้แล้วก็แปลนล่างสุด ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็คลิกอันนี้ พอออกมาอย่างนี้แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราแบ่งเมื่อกี้ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไป แล้วเป็นออกมาเป็นสีแสงก็ก๊อปมาเลย ก๊อป แล้วก็ไปที่ไฟล์ดิจิมอนเมื่อกี้ นี่ให้มาอันนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ฮะที่ผมวางไว้ วางไว้หมดเลย นี่เลย วางนี้ นี่ เพราะว่าผมวางแล้ว นี่พอวางเสร็จปุ๊บก็กดนี่เลย นี่ผมกล้าทิ้งนะ ที่เหลือก็เข้าไปในเกมเลย เฮ้ยปาล์ม ปาล์ม เรายกตัวอย่างเสียงของอัลฟาก็จริงนะ แต่ว่า เอ้ย เรายกเสียงของกาบูมอนก็จริงนะ แต่ว่าเราจะแสดงเสียงของอะไรนะของอัลฟา อันนี้ไม่ต้องสนนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ การตั้งค่าหน้าจอ
ฉันเจอเพื่อนๆของปาตามอนด้วยนะ
นี่เสียงของวีมอนนะ
ตอนนี้ได้ฝืนแพ้ตาย ไม่รู้ว่าจะเลย ไม่ต้องงานนะ
นี่แค่ F2 นะ นี่ F1